ข้อความจาก กาแล็กซี่เกิร์ล 17 กุมภาพันธ์ 2567 ไนเจลบอกว่า เราทุกคนมีสติสัมปชัญญะ กาแล็กซี่เกิร์ลกล่าวว่า ฉันเห็นดินแดนมหัศจรรย์ในฤดูหนาว ที่เต็มไปด้วยกองหิมะ ภูเขาน้ำแข็งสีฟ้า และสระน้ำ น้ำแข็งที่มีสัตว์ เล่นสเก็ตอยู่แต่ไกล สัตว์เหล่านี้มีผมยาวสีขาว ตาสีฟ้าสดใส ปากใหญ่โต มีฟันมหึมา ตัวด้านหน้าที่ฉันยืน เขาสูงประมาณ 5 ฟุต ริมฝีปากสีฟ้า ตาสีฟ้า ขนยาวสีขาว เขายิ้มและถูเท้าไปในหิมะ มองลงมา และเขามองฉัน และก้มลงมองหิมะอีกครั้งด้วยรอยยิ้ม ไนเจลพูดขึ้นมาว่า ยินดีต้อนรับสู่โลกหิมะของฉัน ฉันคือไนเจล โลกของเราเย็นกว่าโลกของคุณมาก หิมะของเรามีความสุขและสดใสยิ่งขึ้นมาก เกล็ดหิมะของเรายังมีชีวิตอยู่ และร้องเพลงของมารดา เราจับเกล็ดหิมะด้วยลิ้นสีชมพูขนาดใหญ่ของเรา และพวกมันก็มีรสชาติเหมือนแสงแดดสำหรับเรา เรามีพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ในน้ำของหิมะที่ตกลงมา เราได้รับพลังงานจากแสงภายในผลึกหิมะแต่ละก้อน และช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงถึงทุกสิ่ง เพราะเราก็ถูกสร้างขึ้นจากน้ำเช่นกัน เพื่อนมนุษย์ เราถูกสร้างจากน้ำเช่นเดียวกับคุณ ฉันคือไนเจล ฉันอายุประมาณ 8 ปี ฉันชอบวิ่งและกระโดดไปบนหิมะ ฉันชอบที่จะเลื่อนลงมาจากภูเขาสูง และดึงร่มชูชีพกับเพื่อนๆ ก่อนที่มันจะพัง เรามีจำนวนมากมาย ฉันมีครอบครัวใหญ่ คุณแอบเข้ามาในโลกของฉัน และฉันกำลังก้าวเข้าสู่โลกของคุณชั่วขณะหนึ่ง โลกของคุณมีทั้งแสงสว่างและความมืด มีความเจ็บปวดมากมาย แต่ฉันก็รู้สึกถึงความสุขที่แตกต่างออกไป ความสุขของคุณแข็งแกร่งขึ้น เพราะคุณรู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง สิ่งนี้แตกต่างจากความเข้าใจและประสบการณ์ของฉัน คุณมักจะสงสัยว่าทำไมโลกของคุณ คนอื่นไม่มาที่โลกของคุณเลย เป็นเพราะพวกเขาอยู่ที่นี่ เราทุกคนที่นี่เชื่อมต่อกัน เราทุกคนล้วนมีจิตสำนึกแห่งแสงสว่าง ครอบครัวของฉันคือครอบครัวของคุณ แต่เราอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างกัน พวกคุณบางคนอาจเป็นพี่น้องของฉันในอาณาจักรนี้ และอยู่ในร่างกายมนุษย์ในอาณาจักรของคุณ พวกมันเชื่อมต่อกันราวกับใยแมงมุม และด้านยาวแต่ละเส้นก็เปรียบเสมือนจักรวาลที่แตกต่างกัน การทำสมาธิคือการเชื่อมต่อเทรดต่างๆเข้ากับศูนย์กลางของเว็บของคุณ คุณมาจากที่ใดและเริ่มต้นจากที่ใด ฉันจะอธิบายให้ฟัง กาแล็กซี่เกิร์ลบอกว่า ไนเจลเขาแสดงให้ฉันเห็น แมงมุมสีน้ำเงินตัวหนึ่งที่ไม่น่ากลัว แต่ความจริงฉันไม่ชอบแมงมุมเลย แต่แมงมุมสีน้ำเงินตัวนี้ เขาเป็นมิตร และโบกมือแสดงให้ฉันเห็นว่า มนุษย์ถักเสื้อสเวตเตอร์อย่างไร เธอถักใยของมันอย่างระมัดระวัง มันช่างดูสวยงาม ไนเจลกล่าวว่า ชีวิตของคุณสวยงาม ความทรงจำอันแสนสุขของคุณ ถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกัน และเชื่อมโยงกันทั้งหมด ความทรงจำของคุณก็เป็นแบบนี้เช่นกัน และจะเริ่มจดจำได้อีกมากมาย มันยากที่จะจดจำไม่ได้ ฉันจำได้บ้าง แต่ฉันสนุกกับการเล่นที่นี่กับเพื่อนและครอบครัว เราเติมพลังที่นี่ระหว่างชีวิตในรูปแบบที่คลุมเครือเหล่านี้ ซึ่งการเล่นและการพักผ่อนถือเป็นบรรทัดฐานของเรา ฉัน ไนเจล สนุกกับรูปแบบฟอร์มที่เป็นของฉัน ฉันรวดเร็วและเป็นอิสระ ฉันกลมกลืนไปกับหิมะ ดังนั้นการเล่นซ่อนหาจึงสนุกสนานกับเหล่าเพื่อนๆของฉัน ฉันมีเพื่อนมากมายที่นี่ เพราะเราสามารถอ่านความคิดของกันและกันได้ และเราทุกคนก็ชอบที่จะอยู่ด้วยกัน นี่แหละที่เรียกว่าสติสัมปชัญญะ เราทุกคนสนุกกับการทำให้กันและการมีความสุข โลกของคุณมีจิตใจของมนุษย์ที่บิดเบี้ยว และฉันเห็น AI บางส่วนอยู่ในนั้นกำลังถูกลบออกไป ฉันดีใจที่ได้เห็นโลกของคุณ แล้วคุณมีความสุขไหมที่ได้เห็นฉัน มันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นหรือไม่ เมื่อรู้ว่ายังมีอีกมากมายสำหรับคุณ ในชาติอื่นๆของเราก็มีอยู่ในหลายรูปแบบ ในหลายโลก สิ่งนี้ทำให้ฉันมีความสุข เพราะฉันรู้ว่า หลังจากประสบการณ์อันยิ่งใหญ่บนโลกที่ฉันจะมีอีก มันจึงไม่ทำให้ฉันเศร้าเกินไปเมื่อมีคนออกจากอาณาจักรนี้ เพราะฉันรู้ว่าฉันต้องเจอพวกเขาอีกครั้ง นี่คือครอบครัววิญญาณ เราสัมผัสโลกที่แตกต่างกันด้วยกัน คุณอยู่กับครอบครัวจิตวิญญาณของคุณ คุณจึงมีแนวโน้มมากที่สุดในการจุติเกิดเป็นมนุษย์ที่ยากลำบากนี่ ที่คุณอยู่ มันไม่ใช่เวลาที่ง่ายสำหรับคุณ ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ฟองสบู่และอมยิ้ม แต่มันเป็นพายโคลน และความทรงจำมากกว่า แต่ฉันไม่เคยเห็นพายโคลนมันอร่อยไหม กาแล็กซี่เกิร์ลตอบว่าไม่หรอกไนเจล แล้วคุณล่ะทานอะไร ไนเจลตอบว่าเรากินดอกไม้หิมะที่เติบโตตามไหล่เขา มันหวานเหมือนน้ำผึ้งของคุณนั่นแหละ เพราะว่าดอกหิมะมันกักเก็บพลังงานจากดวงอาทิตย์ สีเหลืองเป็นพานโปรดของฉัน และมันหาง่าย เพราะที่นี่สีขาวมาก กาแล็กซี่เกิร์ลถามว่า ไนเจล วันนี้คุณมีข้อความถึงเราไหม ไนเจลตอบว่า ขอให้มีความสุขนะ สิ่งต่างๆจะดีขึ้น ฉันเคยเห็นโนวา โลกไกอา แล้วเราจะไปเยี่ยมชม เรากำลังวางแผนที่จะเยี่ยมชมโลกของคุณ ส่วนที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ เพื่อเล่นและปลูกต้นดอกไม้หิมะ เพื่อความเพลิดเพลินของคุณ และเพื่อเราด้วย โนวา ไกอา จะเป็นความพยายามของทีม เป็นสถานที่สวยงามน่าชม ฉันชอบการเดินทาง เรามีประตูพอร์ทัลมากมายที่นี่ กาแล็กซี่เกิร์ลบอกว่า ไนเจล เขากำลังแสดงให้ฉันดูว่า พวกเขาใช้ประตูมิติพอร์ทัลเพื่อเดินทางอย่างง่ายดายได้อย่างไร และมีร่างสีขาวกระพริบเล็กน้อยจากประตูมิติพอร์ทัลหนึ่งไปอีกพอร์ทัลหนึ่ง และมีกิจกรรมมากมายบนพื้นผิวโลกที่เต็มไปด้วยหิมะ ไนเจลบอกว่าการเดินทางเป็นเรื่องสนุก เราไม่เพียงแค่ใช้ขาของเราเหมือนคุณ หรือใช้รถ เครื่องจักรใหญ่ๆ ที่ส่งกลิ่นของคุณ ดูเหมือนว่าพวกเขาเคยสนุก แต่ตอนนี้ไม่แล้ว การใช้ร่างกายเพื่อเคลื่อนไหว และใช้พอร์ทัลเพื่อลอบโจมตี เคลื่อนที่เร็วขึ้น และดูสถานที่เพิ่มเติมจะสนุกกว่า กาแล็กซี่เกิร์ลถามว่า ไนเจล ทำไมคุณถึงผ่านวันนี้มาได้ ไนเจลตอบว่า ทุกคนกำลังจับตาดูคุณ กำลังเฝ้าดูโลกไกอาในการเปลี่ยนแปลงของเธอ เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากที่นี่ เราเกิดมามีความสุข และเราก็จากไปอย่างมีความสุข ส่วนโลกไกอาของคุณ เธอเศร้ามาก และโลกเธอได้รับบาดเจ็บ แต่เธอกำลังรักษาตัวอยู่ คุณที่อาศัยอยู่ที่นั่น ก็ได้รับบาดเจ็บด้วย แต่คุณก็หายดีเหมือนกัน และนี่จะช่วยรักษาโลกเธอได้ ฉันเห็นคุณเชื่อมต่อกัน และหากมนุษย์มองเห็นความเชื่อมโยงนี้ ชีวิตของพวกเขาก็จะทนได้มากขึ้น และสนุกสนานมากขึ้น กาแล็กซี่เกิร์ลบอกว่า ฉันเห็นอวกาศพับเข้าหาตัวมันเอง เพื่อสร้างการเดินทางที่รวดเร็วขึ้น และโลกเช่นนี้ อยู่ไม่ไกลจริงๆ เมื่อใครก็ตามสามารถพับกาลอวกาศ และสร้างประตูมิติพอร์ทัลได้ และพวกเขาก็เชี่ยวชาญเรื่องนี้ เราเดินทางด้วยวิธีนี้ เพราะเราสนุก ประตูพอร์ทัลจะปิดแล้ว ฉันต้องไปแล้ว ลาก่อน ผ่านกาแล็กซี่เกิร์ลแปลโดยบูสเดย์อ่านโดย One freedom life ขอบคุณค่ะ